ตัดหรอ มันแบบออกมาถนนอย่างเงี้ยแบบ
ซากุระข้างทาง
บ้านผมไปตอนแรกมันมี
โอ้สวยมาก
ปีแรกที่ไปญี่ปุ่นมันมีต้นไม้โมเรียใหญ่มากเลยนะ ใช่ปะเขาตัดไปก่อนหน้าหนาวเลยตัดมันอย่างนี้เลยนะ แต่มันก็ยังออก
นั่งรถรางดูซากุระค่ะ สองข้างทาง เต็มไปด้วยซากุระ
ไม่มี เออมันแล้วมันไม่มียื่นออกมีนะรถเพียบเลยอ่ะ
สวยมาก
แล้วไม่มีให้ตากยื่นออกมาเนาะ ข้างล่างยังดูเหมือนมีอ่ะมีก่อสร้างมีอะไรอยู่ คนจีนมันออกแบบมาดีอ่ะไม่เจ็บนะตักผ้าในบ้านแล้วก็ทำเป็นที่อบดีมากเลยอ่ะ วิ่ง เยอะกว่า ฝั่งที่เราอยู่อ่ะมีสองเฟสเฟสหนึ่งประมาณยี่สิบตึกใช่ไหม
โอ้โห
แล้วก็ข้ามไปก็ยังมีอีกเฟสหนึ่ง เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
ดูกันเต็มๆคาราเบลเลยจ้า
แต่มันก็ไม่ได้
ซากุระสองข้างทาง สวยมาก
แบบรัฐเนี่ย
นั่งรถรางชมซากุระ
แกถ้าประเทศไทย้
โอ
ทำได้แบบนั้น ไม่แบบเมืองนั้นเมืองเรียนอะไร
สวยมาก โอ้โห
เมื่อวานเราไปเก็บขยะเสร็จแล้วเราก็ไปกิน
แบบ แบบ ตาจริงยิ่งแบบงานจริงสวยอ่ะ
เพื่อนต่อใช่ไหม ก็
ดอกขาวแบบขาวแบบธรรมชาติ
สองคนก็ย้ายมาจาก ไอ้หัวหินอ่ะ
เนี่ย
ย้ายแบบมาหางานทำจะแบบซื้อบ้านอยู่นี่เลยนะ
โอ้โห เราจะนั่งรถรางนะคะ เนี่ย
ลาย
ก็มาชมซากุระ
又来一个方向，知道吗？
นี่เลยค่ะทุกคนภาพมุมสูง ซากุระเต็มเมืองเลย สองฝั่งเลยนะคะ อันนี้มันก็เขาจะมีโดม นี่เลย ไปกันค่ะ ไปถ่ายรูปชมซากุระแบบ แบบ แบบใกล้ๆอ่ะ อันนี้เป็นสองข้างถนนเลย สองข้างทาง ดอกจริงๆนี่สวยมากๆเลยอะ ที่สุดอะ
再往前走一点点，到后面去，放到背后去，
อืม
最好叫你后面。
ดูค่ะทุกคน อันนี้คือตากล้องนะคะ ถ่ายวิวซากุระกัน สวยมาก สองข้างทางอะ เต็มไปด้วยดอกซากุระ
往后面走两步，
บานสะพรั่งเลยอะ
退两步再啊！好好好好。
สวยมาก
นิสัยดีคุยกันไปเลย